ไอ้แม่ดาบก้อนยาเจ้ามาแล้ววันหวายแท้ๆถือค้อนแท้ๆบ้านเนาะ
สวัสดีน้องต้น พอดีมี เอ่อเหตุในหมู่บ้าน ฝั่งตรงข้ามกับบ้านพี่บ้านพี่อยู่ตรงโน้น อยู่ตรงโน้นในฝั่งตรงข้ามกัน นะครับเหตุผูกคอเสียชีวิต ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เอ่อ น่าจะกำลังเคลื่อนย้ายศพนะครับ เอาศพออกมาแล้วนะครับ ศพออกมาแล้วนะครับนี่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ที่เกิดเหตุแล้วนะฮะผมจะ เอ่อถ่ายไกลๆแล้วกันนะครับ น่าจะเป็น ผู้หญิงนะฮะ นะครับน่าจะเป็นผู้หญิง ครับ ตอนนี้รับศพขึ้นรถมูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ อยู่ในหมู่บ้าน ซิตี้วิลเลจนะครับ พอดีเห็นรถ มูลนิธิวิ่งมาหลายคันก็เลย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะ ก็เลยเดินมาดู นะครับ เสียใจครับพี่ขอบคุณครับพี่พิพิธนะครับเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ยิงคนอยู่ใน หมู่บ้านเดียวกันครับหมู่บ้านเอ่อหมู่บ้านเดียวกับที่ผมอยู่นะครับ ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นตรงรถตู้ตรงนู้นนะฮะเห็นไหม นู้นรถตู้อยู่ตรงนู้นนะครับบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็อยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามบ้านกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามสนามฟุตบอลนะครับ ไม่รู้จักเหมือนกันครับพี่ว่าเป็นใครนะครับแต่ เบื้องต้นสอบถามจาก เอ่อ คนที่อยู่แถวนี้ก็บอกว่าเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะ สอบถามให้อีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ยังงงๆกันอยู่ว่า มีคนผูกคอเสียชีวิตนะครับ ก็ รู้สึกหดหู่เนาะนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะ เอ่อโควิดหรือเปล่านะครับ ครับท่านใดที่มีปัญหาเครียดๆก็ นะครับอย่าคิดสั้นแบบนี้แล้วกันเนาะ นะครับเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ คนในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับสวัสดีครับน้องบีมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยครับเร่งงานอยู่ทุกวันนะครับ เร่งงานทุกวันจะ เอ่อเดินทางไปติดตั้งที่บ่อวินสองคันนะครับ เสาร์ที่นี้จะไปบ่อวินนะครับก็ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะผมจะต้องไปขอ เอ่อที่อำเภอนะครับขอหนังสือผ่าน ผ่านข้ามเขตนะครับช่วงนี้ไปไหนก็ต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรยุ่งยากนิดนึงนะครับ มีงานติดตั้งที่บ่อวินสองคันนะครับก็จะไปสอนงานที่ บ่อวินด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีเหตุนะครับก็เลย ขออนุญาตไลฟ์สดให้ชมแล้วกันนะครับว่าเออไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็ ใครมีความเครียด อะไรก็อย่าคิดสั้นอย่างนี้เลยนะครับนะครับเสียใจด้วยนะครับ นะครับเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับตอนนี้รถ เอ่อได้รับศพไปแล้วนะครับ นู่นนะครับกำลัง กำลังออกไปนะครับ นะครับก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ นะครับเห็นใจทุกคนนะครับที่เครียดๆกับปัญหาเรื่องงานนะครับช่วงนี้งานไม่ค่อยมีกันนะครับ ทักทายทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพา เจ้าตัวนี้ออกมา ฉี่แถวนี้พอดีจะฉี่เป็นประจำนะครับน่าจะเป็นคนที่เคยเห็นหน้ากันแหละครับ นะครับเพราะว่าคนหมู่บ้านเดียวกันนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นหน้าค่าตากันประจำแหละครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า เอ่อมีเหตุแรงจูงใจอะไรนะครับที่ จะต้องผูกคอ จนเสียชีวิตเลยนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ก้าสวัสดีน้องแม็กนะครับทักทายทุกคนนะครับสวัสดีพี่อ๊อฟนะครับ เห็นแล้วก็หดหู่นะครับ กับชีวิตมีค่านะครับอย่ามาคิดสั้นอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ต น้องอาร์ตน้องอาร์ตอ้วนนะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย นะครับ โอ้ โดนทิ่มอีกแล้ว อ่าน้อง แม็กบอกเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับอยากให้ผ่านไปไวๆนะครับช่วงนี้ก็แย่กันทุกคนแหละครับเรื่อง งานเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะฮะมันกระทบถึงกันทั้งหมดนะครับ ไม่อยากให้เครียดจนกระทั่งผูกคออย่างนี้นะครับมันก็หดหู่เนาะ อืม มีปัญหาอะไรก็ค่อยคิดค่อยแก้กันไปครับผม นะครับเดี๋ยวคิดว่าคงไม่นานน่าจะผ่าน เอ่อน่าจะผ่านไปได้นะครับเรื่องโควิดเนาะครับจะช่วยกันป้องกันนะครับไปไหนก็ เอ่อเตรียมพร้อมสักนิดนึงนะครับ อย่างที่อู่ผมเนี่ยนะครับซื้อแมสเนี่ยมาแจกลูกน้องทุกคนเลยนะเป็นกล่องตั้งไว้ที่ที่อู่เลยนะครับทุกคนต้องใส่นะครับ นะครับวันนี้ก็เร่งงาน ทีมช่างยังเร่งงานกันอยู่เลยนะครับนะครับไม่ได้พักเลยนะครับ ก็พยายามจะทำให้ทัน ครบทุกคันนะครับแล้วก็พี่ๆที่จองคิวมาประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบคันเนี่ยที่ก็รอคิวสักนิดนึงนะครับ งานมันเร่งผลิตกันไม่ทันจริงๆครับผม นะครับเมื่อกลางวันนี้ส่งไปภูเก็ตชุดหนึ่งแล้วก็ กำลังประกอบอีกชุดหนึ่งที่จะส่งไป เอ่อ เชียงใหม่นะครับอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มีงานวอชซีอีกสองคันนะครับที่จะต้อง ทำก่อนที่จะไปบ่อวินสองวันเสาร์ที่แล้วก็รถที่จะมา service ก็ยังมีทีมช่างอยู่ที่อู่สองคนนะครับผมจะเอาทีมช่าง สองคนนะครับไป ทำงานที่บ่อวินนะครับ ใครสะดวกเจอผมที่บ่อวินก็ไปทักทายกันได้นะครับเผื่อจะมีเอ่อ อะไรให้สอบถามอย่างเงี้ยนะครับไปปรึกษากันได้นะครับเรื่องช่วงล่างนะครับ นะครับทักทาย สวัสดีครับพี่หนุ่ม แถวบ้านพี่นาย ใช่ครับแถวบ้านเลยพี่ตรงข้ามกันเลย นู่นบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะครับเหตุเกิดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามกัน นะครับก็จะมีพื้นที่สนามฟุตบอลเนี่ยตรงอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มีแรงจูงใจอะไรนะครับถึงให้ ผูกคอเสียชีวิตนะครับ ครับก็เสียใจกับ ญาติญาติด้วยนะครับ จริงๆอยากจะถ่ายให้เห็น ผู้เสียชีวิตนะครับแต่ว่า ผมดูไลฟ์สดในในหลาย เคสเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ Facebook นะครับเขาไม่ให้ถ่าย นะครับเขา มันจะตัดหรือยังไงนี่เนี่ยผมก็เลยถ่ายห่างๆแล้วกันนะครับ วันนี้น้องแบงค์นะครับ อ่ะสมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าเครียดนะครับนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับผม